โอ้ยผมก็กล่าวกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมา reaction ของคุณ DaFuq!?Boom นั่นเองนะครับ ก็มาตอน5:30เนาะนี่ครับ มา 2 1 ไปครับผม เป็น EP ที่เท่าไหร่นะ 77 part 3เนาะ <coughs> ตอนที่แล้วเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นพวกคาเมล่า 3.0 ใช่ไหม อันนี้เป็น Camera Woman เนาะหรือ KT นั่นเองนะครับ อุ้ย มันมากันอีกแล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตลดเสียงแป๊บนึง <coughs> นี่ Spider Camera โอ้ยมันบุกกันนำเลยว่ะ เนี่ยครับ Camera Woman เปิดโหมดแดงแล้วครับ อ๋ออันนี้เป็นปืนใหม่เขาเหรอ ปืนแบบล็อกเป้าหมาย เป็นปืนใหญ่แล้วนะ <coughs> โอ้ยครับ <coughs> ขอไปครับผม นี่อันนี้พี่ อันนี้เรา อุ้ย ตัวใหญ่ครับ ยังไง โดนยิงไป โอ้โห โห ไอ้นี่มันโหดว่ะ <coughs> Camera Woman เราจะใส่เลยเหรอ 1 ต่อ 1อะนะ โอ้แต่ตัวมันใหญ่มากเลยนะครับ อุ้ย TV Woman มาช่วยไว้ เออ อย่าไปเลยนะ ไม่งั้นตายแน่นอนนะครับ ใครอ่ะ อ๋อ พี่ลาดไหม อุ้ย แอสโทครับ ใช่ครับ พี่ลาดทีวีแมน โอ้โห แล้วมีปืนของไอแขนของแอสโทนะครับ อุ้ย แย่แล้วครับ ตัวมันใหญ่ครับ เอาอยู่ไหม ใครมา ไททันทีวีแมนของเรา นี่ เหมือนเขากลับไปซ่อมแซมมาแล้วปะ ยังไงครับ มาดิ ยิงไว้ 1 ต่อ 1ครับ อุ๊ย มันโหโหดว่ะ จอแดง ฟาดไป ตายไหม นี่ถอดหมวกสับคอขาดครับ เรียบร้อย อุ๊ย ใครมา ไอแอสโซตัวนี้มา อุ๊ย อุ๊ย ใครอ่ะ แล้วเขาโดนยิงไปแล้ว ชิบหายแล้วด้านทีวี อุ๊ย จอแตกครับ ไททันทีวีเกือบไม่รอด โอ้ขนาดเพิ่งอัปเกรดมาแล้วเนี่ย แอสโซมันโหดจริงๆครับ อันนี้แค่ตัวเดียวนะ หูมาอีกตัวหนึ่ง ไม่ใช่ อันนี้มาตอนแรกเราโดนไปตัวเดียวเนาะ แล้วกำลังเสริมมันก็มาเพิ่มนะครับ แต่ขนาดโดนตัวเดียวไปยังโหยับเลย แล้วพี่ไททันทีวีตอนนี้คือเจอตัวที่3โอ้โห ยังไงครับ แย่แล้ว อุ้ย Spider Camera อ๋อไม่ใช่ครับ เป็นรถ โอ้โห ขนาดเพิ่งอัปเกรดมาเนี่ย ไททันทีวีเอาหน่อย สับไปสวยครับ สับไปอีก สับไปอีก โหเกือบเอาไม่รอดครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ชำแหละ ไม่ใช่ดิเขาน่าจะบีบนะ โอเค รอดนะ เกือบไปครับ โอ้โหไททันทีวีพังยับเลย ต้องกลับไปซ่อมแซมอีกนานแน่เลยเนี่ย ลาทีวีแมนของเราครับ อ่ะ Shadow TV Man เนาะ หรือ Daddy นั่นเอง Daddy TV Man นะครับ โอ้ไททันทีวีแมนเกือบชิปแล้วครับ แต่นั่นทีวีแมนเอาไม่อยู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้จะแพ้แล้ว ดูดิ อะไร Juggernaut โอ้โห ยับว่ะ ท่านทีวีแมนต้องมีคนมาช่วยนะ ไม่งั้นเขาแพ้แน่ๆครับ ไม่งั้นต้องกลับฐานเถอะ ยังไงจะตัดจบแน่เลยอย่างเงี้ย นั่นไง โอ้โห ผมว่ายังไงไททันทีวีแมนอยู่คนเดียวแพ้แน่ๆครับ ต้องมีคนมาช่วยสักคนนะ เออ อาจจะเป็นพี่ใหญ่ไม่ก็ลุงจีแมนของเรา ไม่ก็ไททันสปีกเกอร์ละอัปเกรด แต่ตอนนี้ผมคิดว่า ความเป็นไปได้อาจจะเป็นไททันสปีกเกอร์แมนละอัปเกรดนะ ไม่รู้นะครับ ทุกคนคิดว่าจะเป็นใครใน3คนที่จะมาช่วยไททันทีวีแมนหรือว่าไททันทีวีแมนอาจจะหนีก็ได้นะครับ ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปแล้วกันนะส่วนคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดแชร์ผมด้วยคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม